สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บใน อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะคุณลูกค้า วันนี้เรามีเสื้อสาวอวบมาให้ท่านลูกค้าได้ชมกันนะ รายการละ แปดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ รายการที่หนึ่งไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ห้าสิบ ความยาว สามสิบเอ็ด เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ แขนน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวซิปนะคะใช้งานได้จริงนะคะคุณลูกค้าด้านหน้านะ ซิปรูดขึ้นรูดลงได้นะคะ ปรับตามชอบนะ แต่ว่ากระเป๋าตรงนี้เป็นกระเป๋าหลอกนะคะ คุณลูกค้ากระเป๋าเป็นกระเป๋าหลอกไว้ตกแต่งเฉยๆนะ ใครที่รับตัวนี้พิมพ์รายการที่หนึ่งมาได้เลยค่ะ รายการที่หนึ่ง แปดสิบบาท อี พี นี้จะแปดสิบบาททุกตัวเลยนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้ถ้าใครรับพิมพ์รายการที่หนึ่งมาค่ะ ตัวต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ คุณลูกค้ารอบอกจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ความยาว ยี่สิบแปด นะคะ เป็นผ้าไนลอนผสมผ้าโพลีค่ะ แขนน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ แขนเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหน้านะ ตัวนี้ถ้าใครรับพิมพ์รายการที่สองมาได้เลยนะคะ รายการที่สอง แปดสิบบาท ตัวต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามค่ะ ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ คุณลูกค้า ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ รอบอก สี่สิบหก สี่สิบแปด ความยาว สามสิบ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูนิดนึง เพราะว่าตัวไม้แขนอาจจะเล็กไปหน่อยนะ คุณลูกค้า ตรงนี้เขาจะเป็นเสื้อเกาะไหล่แล้วก็แขนพองๆนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้ผ้าสวยมากเลยนะ ผ้าสวยนะคะ คุณลูกค้า รอบอก สี่หก สี่แปด ด้านหลังเป็นสม็อกหลังแบบนี้นะคะ สามารถยืดได้อีกนะ ก็ด้านหน้านะ แล้วก็แขนน้องจะเป็นแขนอย่างนี้นะคะ ตรงแขนก็จะมียืดๆอย่างนี้อย่างยืดนะ สภาพค่อนข้างดีนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้ ถ้าใครรับนะ รอบอก สี่สิบหก สี่สิบแปด ไซส์ตามเสื้อ เอ็กซ์ แอล ค่ะ รอบอก สี่หก สี่แปด ยาว สามสิบ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ใครรับตัวนี้พิมพ์รายการที่สามมาได้เลยค่ะ รายการที่สามค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่ขอสาวไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ รอบอก แต่ว่ารอบอกจริงๆเขาได้ประมาณไซส์ L นะคุณลูกค้า รอบอก สี่สอง สี่สี่ ยาว ยี่สิบเจ็ด เป็นผ้าคอตตอนค่ะ ตรงกระดุมเป็นกระดุมกะลานะคุณลูกค้านะ กระดุมก็เป็นเหมือนกระดุมกะลา ก็เป็นลายผีเสื้อนะคะ สีออกเป็นสีเขียวนะ สีเขียวๆนะคะคุณลูกค้า รอบอก สี่สอง สี่สี่ ยาว ยี่สิบเจ็ด ผ้าคอตตอนค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่สี่มาได้เลย รายการที่สี่ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้าตัวนี้นะคะไซส์ตามเสื้อเขาจะเป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะแต่ว่ารอบอกเนี้ยได้ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด นะคะผ้าเป็นผ้าเด้งๆอย่างนี้นะความยาวสามสิบสองเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะคุณลูกค้า ซิปตรงนี้ซิปตรงนี้เดี๋ยวนะดูก่อน กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าหลอกนะคะคุณลูกค้านะกระเป๋าหลอกนะ กระเป๋าใช้งานไม่ได้จริงนะแล้วก็ตรงแขนนะคะสามารถปรับสายตรงแขนได้นะตรงนี้นะคะ เราขอดูนิดหน่อย มันน่าจะเห็นมีรอยเปื้อน ไม่เห็นแล้วไปไหนแล้วเนาะ ตัวนี้นะคะไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล รอบอก ห้าสิบหก ห้าสิบแปด ค่ะความยาวสามสิบสองผ้าโพลีใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ห้านะคะรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้า แปดสิบบาทนะคะ ตัวต่อไปค่ะเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ความยาวสามสิบเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะคุณลูกค้าเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมสเปนเด็กค่ะตัวนี้ถ้าใครรับนะพิมพ์มาได้เลยรายการที่หก รายการที่หกนะคะรายการที่หก เนี่ยด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านหลัง สีออกเป็นสีทองนะตัวนี้นะ ตัวต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดนะคะรายการที่เจ็ดตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ค่ะ สี่หก สี่แปด ใส่ได้ความยาว ยี่สิบแปด เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะลายสวยลายดีมากนะใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่เจ็ดมาค่ะรายการที่เจ็ด แปดสิบบาท ตัวต่อไปค่ะเป็นรายการที่แปดค่ะรายการที่แปด ตัวนี้รอบอก สี่หก สี่แปด นะคะความยาว ยี่สิบสี่ ผ้าเขาจะเป็นผ้าย่นอย่างนี้นะคุณลูกค้านะ ไม่ต้องรีดนะคะซักเสร็จสะบัดสะบัดก็คือสวยเลยนะคะรอบอก สี่หก สี่แปด ยาว ยี่สิบสี่ ค่ะ นะใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่แปดนะคะรายการที่แปดค่ะคุณลูกค้า ตัวต่อไปค่ะเป็นรายการที่เก้านะคะรายการที่เก้า รายการที่เก้าตัวนี้นะตัวที่โชว์หน้าปกเลยนะคุณลูกค้าตัวนี้ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ สาม เอ็กซ์ ค่ะ สาม เอ็กซ์ แอล นะรอบอก ห้าสิบแปด หกสิบ ความยาว ยี่สิบเจ็ด เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สีน้องจะเป็นลายออกแบบชมพูนะแล้วก็แขนค่ะแขนประมาณห้าส่วน นะคุณลูกค้าใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่เก้าค่ะแปดสิบบาท รายการที่เก้า แปดสิบบาทค่ะ ตัวต่อไปค่ะรายการที่สิบตัวสุดท้ายค่ะ รายการที่สิบเป็นตัวสุดท้ายนะคะตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ค่ะสีของน้องเป็นสีชมพูสวยมากเลยนะรอบอก สี่หก สี่แปด ยาว สามสิบสอง เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคุณลูกค้าด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ค่ะตัวนี้ถ้าใครรับนะคะเดี๋ยวนะเราขออนุญาตดูนิดนึง ถ้าใครรับตัวนี้พิมพ์รายการที่สิบมาได้เลยนะคะรายการที่สิบ รายการที่สิบ แปดสิบบาท เอ่อกระเป๋าเดี๋ยวขอดูกระเป๋าหน่อยใช้งานได้จริงไหม กระเป๋าตัวนี้ก็ทำเป็นกระเป๋าหลอกนะคุณลูกค้ากระเป๋าใช้งานไม่ได้จริงนะคะแล้วก็ด้านข้างมีรอยแตกของตะเข็บนิดนึงนะคุณลูกค้าจะต้องไปซ่อมเพิ่มนะ หรือไม่ซ่อมก็ได้นะ มันดูไม่ได้เป็นตำหนิอะไรคุณลูกค้า เนาะเหมือนเจ้าของอ่าเหมือนจะตั้งใจแบบว่าให้มันพอดี สวยนะคะตัวนี้นะใครที่รับตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่สิบนะคะราคาแปดสิบบาทรายการที่สิบยาวสามสิบสองตัวนี้สวยนะคะคุณลูกค้าเนาะวันนี้เราก็มีเสื้อมาให้ชมทั้งหมดสิบตัวนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าชอบตัวไหนนะสามารถ พิมพ์แจ้งแม่ค้าได้เลยใน อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะรายละเอียดการสั่งสินค้าเราจะปักไว้ใต้คลิปนี้นะคะคุณลูกค้าชอบตัวไหนแจ้งมาเป็นหมายเลขได้หรือจะแคปรูปส่งมาให้ด้วยยิ่งดีนะคะในกรณีส่งสินค้านะคะค่าส่งจะอยู่ที่สี่สิบบาทถ้าคุณลูกค้าโอนเงินเข้ามาค่าส่งจะอยู่ที่สี่สิบแต่กรณีเก็บปลายทางค่ะค่าส่งจะเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นอยากให้ส่งแบบไหนสามารถแจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็เสื้อของร้านมะนาวแซ่บนะคะทุกตัวเป็นเสื้อมือสองผ่านการซักรีดแล้วโดยมะนาวเองนะคุณลูกค้าชอบตัวไหนแจ้งมาได้เลยนะคะเสื้อมือสองอาจจะไม่ได้ใหม่กริบเหมือนเสื้อมือหนึ่งนะคะแต่เราพยายามแจ้งตำหนิให้คุณลูกค้าได้ทราบทุกตัวนะคะเนาะสำหรับวันนี้ก็มีคลิปให้ชมเพียงเท่านี้นะคุณลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มะนาวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ